แตงโมหวานหวาน มีหมองเดียวครับยะโส หมอน
ขอเชิญชม งานเปิดตัวแตงโมอินทรีย์จังหวัดยโสธร
เมืองบังไฟโกแตงโมหวานหมอนขอนผ่าทิพย์แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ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 
สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคมนี้ที่เดอะวอล์กถนนเกษตรนวมินทร์ ในงานท่านจะได้พบกับแตงโมอินทรีย์ที่มี คิว อาร์ Code รับรองแหล่งที่มาและมาตรฐานเจ้าแรกของประเทศไทย และพบกับสินค้าเกษตรอินทรีย์มากมาย อาทิ ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ข้าวกล้องอินทรีย์ ข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ ข้าวเหนียวอินทรีย์ หอมแดงและกระเทียมอินทรีย์ พร้อมทั้งสินค้าพื้นเมืองจากยโสธร และพลาดไม่ได้กับการแข่งขันกินแตงโม จากวีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของประเทศไทย สมรักคำสิงห์ ปะทะแชมป์โลกตลอดกาลเขาทรายแกเล็กซี่ และแชมป์โลกผู้พิชิตซูซีหมิงมาหมาดๆอำนาจรื่นเริง สิริมงคลสิงห์วังชา พร้อมกับศิลปินดารามากมาย และการประมูลแตงโม ราคาแพงที่สุดในประเทศไทย อย่าพลาด
เด้อพี่น้องเด้อคนยโสธรบ้านเฮามาร่วมกัน
โอ้ ฮโอละฮโอฮโอ
โอ้ฮโอฮโอฮโอ
โอ้ ฮโอฮโอฮโอ
โอ้ฮโอฮโอฮโอ
ไผ บ่เคยเที่ยวบุญบังไฟ
ไผบ่เคยเที่ยวบุญบั้งไฟ
เชิญเจ้าไปกับเมืองยาโสธร
เชิญเจ้าไปละเมืองยโสธร
โอ้ฮโอฮโอ